การขอใบรับรองวิชาเอก และการขอใบรับรองวิชาเรียน ส่วนใหญ่ผู้ขอจะนำไปใช้กับการสมัครงานเพื่อยืนยันว่ารายวิชาที่เลือกรับรองนั้น มีความสำคัญและสัมพันธ์กับตำแหน่งงานอย่างไร โดยออกให้กับน้องๆที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว โดยมีขั้นตอนเช่นเดียวกับใบรับรองการเป็นนักศึกษาและใช้แบบคำร้องเดียวกันคือ รับคำร้องได้ที่ช่อง แอล หนึ่ง หรือดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการเอกสารรหัส สสวขีดบใบไม้รอเรือ underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่ให้ติ๊กเลือกใบรับรองวิชาเอกค่ะ แต่ที่สำคัญคือ น้องๆ ต้องนำสำเนาวุฒิการศึกษาที่ถ่ายชัดเจน แนบมากับคำร้อง เพื่อให้ฝ่ายวิชาการของหลักสูตรสาขาของน้องเอง รับรองวิชาเอก และรับรองวิชาเรียน โดยระบุในใบรับรองว่ารับรองด้านไหน เช่น วิชาด้านคอมพิวเตอร์ ด้านภาษา หรือด้านสังคมเป็นต้น พร้อมให้ฝ่ายวิชาการของหลักสูตรสาขาของน้อง เซ็นกำกับในวุฒิการศึกษามาด้วย เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการดำเนินการขั้นต่อไป